เออให้อยู่ดีไม่แห้ง
นี่
เออ
ให้ผ่านโควิด
เจ็บเออเจ็บเจ็บจะได้ใครจะถึงให้ผ่านโควิดเด้อทุกๆคนเด้อทั่วประเทศไทยประเทศลาวให้ ผ่านไปได้ด้วยกัน
ผ่านไปได้ด้วยกันเนาะอ้าวสบายดี
สบายดี
สบายดีนี่แหละ
เพิ่นมอม
นี่
เออสบายดีเออ ถ้าถ้าสบายดีเพิ่นนะ
สวัสดี
เอออ้าวพ่อคุณพ่อสบายดีนะ
โอ้ยสบายดีเนาะ
สบายดี เออสบายสบายดีเด้อสบายดีเนาะ
เออสบสบายดีเด้ออยู่ดีมีแฮง
เออ
ถึงหวยเลยเลขเด้
เออถึงเวลาเลยอ่าสบายดีพี่น้อง สวัสดีครับทุกคนสบายดีวันนี้ Billy จะพาทุกคนนะข้ามไป ลื้อเหล้านะครับหรือว่าลื้อเหล้านี่ก็หมายความว่าอย่างภาษาบ้านเฮาก็ฮ้องม่างเหล้าม่างเหล้าเข้าพี่น้องในช่วงนี้ก็คือ Billy ยังไปบ้านน้องวิไลบ่ได้เนาะยังไปบ้านน้องวิไลเพราะว่าไปบ่ได้เพราะว่ามันมีอ่าเพิ่นเพิ่นล็อกดาวน์บ้านน้องวิไลก็เลย Billy เข้าไปบ่ได้มื้อนี้สิพาทุกคนข้ามไปอ่าบ้านอ่าบ้านที่เฮาเคยอยู่เนาะ บ้านหลังเก่าๆที่เฮาอาศัยอยู่เนาะเฮาหักกะข้ามมาอยู่บ้านใหม่ปีนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งบ้านเก่านี่ซึ่งมันต้องข้ามน้ำเซไปพี่น้อง เดินข้ามไปฝากบางพุ่นแล้ว ฟัง สบายดีดูมื้อนี้ครับ
สวัสดี
มื้อนี้เฮามากับตากล้องสองคนทุกคนมื้อนี้เฮา ต้องย่างข้ามน้ำเซนี่แหละเฮืออยู่ฝากพุ่นแต่ว่าเฮาต้อง ต้องปลดกางเกงออกนะครับทุกคน ต้องปลดกางเกงแล้วก็เดินข้ามไปฝั่งนู้น เดินข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็ เดินเลาะๆขึ้นไป ทางในตื่นมาปอง ข้ามทางในตื่น เพราะว่าย่างอ่ะเวลาเราเดินข้ามนะครับเราต้องดูที่มันลึกหรือตื้น <laughs> ที่ลึกก็ประมาณเนี้ย เท่าหัวเลย ฮะ ข้ามได้ป่ะ เราต้องทำการปลดกางเกงอ่ะมือกล้องจะถอดกางเกงเหรอ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยว Billy พากันปลดกางเกงกับมือกล้องก็เดี๋ยวต้องข้ามไปพังพุ่นแหละตอนนี้ก็คือพอกับอ่าญาติญาติเพิ่นลื้อลื้อเราเข่าถาแล้วเนาะหรือเราเข้ารอเราแล้วรอให้เราข้ามไป ข้ามไปถ่ายคลิป <laughs> ไม่ได้ไปทำอะไรทุกคนโอเคเนาะสำหรับผู้ใดที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ Billy ก็จะบอกภาษาไทยกับภาษาลาวคือเก่าเนาะคือเก่าแบบเดิมเพราะว่ามีคนไทยกับเบิ้งคนลาวกับเบิ้ง Billy ก็ต้องเว้าทั้งสองฝั่งสองฝ่ายเนาะอันนี้อธิบายให้เข้าใจแล้วก็อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อโอเคทุกคนเดี๋ยว Billy ข้ามไปฟังคุณก่อน มือกล่องยางก่อน อืมเมืองพี่น้องน้ำเลิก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 อันนี้ คน เดี๋ยวสิพาพี่น้องทุกคนไปส้มบ้านนั่นแหละ บ้านอยู่ฝั่งเซบางนี่มันมีบ้านเลยทุกคนมีหมู่บ้านตั้งแต่พุริมน้ำนะจนสุดพี่ เวลาน้ำท่วมเขาเจ้าก็เลาะ จับจิโปมครับเวลาน้ำมันล้นฝั่ง จิโปมเยอะแยะ โอเคทุกคนเดี๋ยว Billy ขึ้นไปเทิงดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ก็แดดมาเลยเดี๋ยวขึ้นไปเทิงแล้ว Billy จังสีทายให้เบิ่ง โอเคพี่น้องตอนนี้ Billy ก็ได้ข้ามมาจากฝั่งนู้นนะครับมาถึงฝั่งนี้แล้วเด้อข้ามข้ามมาจากทางพูน แล้วตอนนี้ก็คือ Billy จะกับน้องตากล้องเนี่ยจะพากันแบกของเนี่ยเดินไปฝั่งพุ้น เพราะว่า อ่าจะมีน้องสาวเนาะอยู่ฝั่งนั้นเพิ่นจะข้ามมาแหละเพิ่นให้ถือแยงมาก่อนเพราะว่าเพิ่นจะไปเกี่ยวเขาอยู่หน้าแหละเอาแยงเนี่ยไปว่างเขา พี่น้องอาจจะบ่เข้าใจอีกแหละงงอีกแหละ Billy จะอธิบายจังไดเด้ โอเคเป็นเอาเป็นว่าเดี๋ยวตัวนี้ Billy ว่าภาษาไทยบ่เป็น <laughs> แล้ว Billy จะพาพี่น้องไปเบิ่งอ่าเหล่าเขาเนาะอยู่เทิงๆที่เขาจะลื้อลื้อแล้วจะเอาจะต้องเอาขามน้ำตรงนี้ ขามน้ำตรงนี้แล้วไปตั้งอยู่ปุ๊อยู่บอนบาน Billy ฝั่งปุ่น โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเพิ่นลื้อเอาใช้ Billy อ่ะสิสิมาลื้อซอยอ่ะป่านนี้ Billy คิดว่าน่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้องน่าจะแล้วเบิดแล้วแหละป่านนี้โอเคไปปอง เมื่อย <laughs> โอเคทุกคนน่าจะเส้นทางตัวนี้จะไปหมู่บ้านนี่เนาะนี่สิอยู่ข้างหน้าใกล้ๆเนี่ย ต้นพร้าวนี่แต่เมื่อก่อนน่ะ หมู่บ้านแห่งนี้น่ะก็คือมีบ้านหลายหลังตั้งอยู่แถวนี้เนาะแต่ว่าความเจริญมาแล้วเพิ่นก็ม้างออกไปอยู่พูน อยู่ริมถนนอยู่นอกพูน อยู่ฝั่งนี้ก็เลยบ่มีคนอยู่สังเกตจากต้นพร้าวหลายต้นนี่พี่น้อง แล้วก็ป่าก็หกทึบแล้วเพราะว่าบ่มีคนอยู่แล้ว ก็มีอยู่ มีบ้านเพิ่นอยู่ฝั่งนี้ประมาณ อ่าสิบ สิบปลายหลังคาบ้านนี่แหละครับทุกคน สิบกว่าหลังคาบ้านเนี่ยประมาณนี้มันดีก็บอกบ่ถือ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อ่าต้นกำเนิด Billy นาจารมาจากไสเออ หลายๆเอาเหล่าเขาเขาจะมาเบิดแล้ว กำลังลื้อทุกคน กำลังลื้อเดี๋ยว Billy สิพาย่างไปเบิ่ง เด้ หอดแล้วเด้อพี่น้อง แล้วไว้เลยพนวายแล้วแล้วกำลังถึงมาซอยนี่
แล้วลงยังไม่ได้เอาตะกร้าลงแล้วก็
เด้บ้านเก่าทุกคน บ้านเก่าที่เราอยู่ฮักกะขามไปประมาณหม่องปีปลายนี่แหละ หมดปีหาเดือนเนาะ โอ้โอ้สร้างบ่ฮะ สร้างบ่อยู่เทิงฮะ สร้างมั่งที่ <laughs>
มั่งได้ไม่ช่างแปลกนะ
สร้างมั่ง ก็คือช่างที่เขารื้อแต่ซ่อมไม่เป็นนะทุกคน เออ
นี่ช่าง
ได้อยู่ดอกเสามาเนี่ยพ่อ
นี่ช่างชำรุด ได้นะหมดเลยนะ
ฮะ
คันได้เช้าอันนี้ชู
ใส่เสาใหม่บ่ได้เสาหนึ่งนะ
นี่ป่ะ
ฮะ
ช่างชำรุดนี่เบิ่งโอ้
ชาวคอยไว้
ข้าวนี่ แต่ จะกลัว จะโก้เอาไงไว้เอาคุณเอามามา
โอ้โอ้จะกลัวแปลว่ายังไง
มาพี่
จะโกะบ่
จะโก้จะโก้เอามาพี่มาพี่
โอ้โอ้โอ้ มันจะกิน
เอาเลยบังห้านี่คือปีมาแล้วกูยันเบลอจะโก้ก็ยันนี่มัน
ในหมู่บ้านเนาะ เพิ่นกินจะโกะ
ไม่ ลูกเจ้าคือว่าคือว่า
เราต้องย้ายอ่าเหล่าเขาลังนี่ไปไว้อยู่ฝั่งพุ่นทุกคนก็คือว่า เพื่อที่ย้ายไปได้ก็ พอแห้งเพื่อจะเอาขามไปได้แต่ Billy คิดว่าก็ส่วนประกอบมันก็บ่หลายปานใด แต่จะเอาขามได้ มันชวนมันชวน
มาชวนมาชวน
เออไม่จ้าด้วยป่ะจ้าเตื้อมาด้วย
น่ะน่ะกล้องกล้องแต่กล้องอะไร
อันนี้ลุงแต้ว ลุงแต้วอันนี้เนาะพี่น้องเงื่อนเพิ่นอยู่ฝั่งนี้นะ นี่กอกน้ำโบราณป้อง โบโบราณแล้วคู่มือก็ยังใส่อยู่ <laughs> สาวด้วยฮะน้ำออกอยู่บ่ ตะกล่องเขาลองสาวน้ำให้เบิ่ง เด้พี่น้องโอ้น้ำออกแห้งปกติสาวดู อืม อืมผลช่วยเรือเด้ ช่วยเรือเรื่องน้ำ นี่เป็นบ้านหลังเก่า ทุกคน จะลืออันนี้ไปกับแห้ง พ่อ นี่ไม้สี่แปดมันอ่ะอันแบบเข้ามางเอาแต่ส่วนหลักๆมันไม้สี่แปดยังบ่พอเขาเสืออยู่ทางแมงมอก็ได้
เอาดิเอามาเอ็ดอันนี้เอ็ดตรงไอ้เต่งได้แล้วลูกเอ้ยบอกเอามือพุ่นได้บ่ได้เอ็ด ไอ้โหไอ้ขาวไอ้นั่นไอ้นี่
เออ บ่แบบทั้งลุ่มนั้นตัวใดใส่ได้ก็เอาแต่ว่าตัวใดบ่พอเอาไปเสือเอาอยู่ห้องหมอก็ได้ ทุกคนสิมางเหล่าเขาเพราะว่า เป็นยังคือว่าต้องมาหมางเหล่าเขาช่วงนี้มันเป็นช่วงเกี่ยวเขาเด้ ช่วงเกี่ยวเขาแล้วก็ คือมืดแท้เนาะ <laughs> ช่วงเกี่ยวเขา แล้วก็เลยมันสิบ่มีบอลไหวเขานะทุกคนเพราะว่าบ้าน บ้าน Billy มันหลังหน่อย บ้านหลังนี้ก็สิล่มแล้วเนาะ จะล่มแล้วทุกคนแต่ว่าแม่เพิ่นบ่ให้รื้อบ้านหลังนี้เพิ่นว่าให้ล่มก็ล่มเพราะว่าบ้านหลังนี้สร้างมาตั้งแต่ใดมานะ บ้านเฮือนนี่ได้ เพิ่นให้ม้างบ่
ล่างถ้วยล่างหม้อ
ไว้
โอ้คันม้างนี่ก็เสาเฮือนยังนี่ได้หลายเติบได้นี่
ล่างถ้วยล่าง
ตัวนั้นก็ยังไม่ไหม้เสาผักนั่นนะ
บ่
มาตรงนี้เนี่ยมันต่อไหมต่อมา
ตัวไหน ตัวไหน
ตัวเก่าตัวน้อย
หวาน
ไพ่สิอยู่
เอ้าผู้เฒ่าเจ้านี่แหละกับมันผู้น้อย
เออ
เจ้าเจ้าผู้จักบ่ผู้น้อยเธอก็ได้แหละ
เออ
เพิ่นจะมาอยู่นี่ไว้ที่ต่อนี่
แม่นบ่ เออโอเคทุกคนเดี๋ยว
ยามหน้าก็อยู่
งำหน้าก็อยู่
เออ
อืม
น้ำเฮ็ดนาน่ะย่างน้ำย่างในมาแต่พุ่นนอนนี่คือจะความแต่พุ่น
อีหยังอันนี้ฮะ
จะโก้
จะโกไปเช้าเทิงกับเจ้าห้องได้ได
จักไปยัง
จักไปชัง
อืม
กินบ่เอาไปกินบ่ลุงแตว
อืมเอ๊ะ
โอ้
หัวหน้าเพิ่นว่าเอาไว้แก้มเหล้า
ทุกคนก็คือตัวตัวเนี่ยเขาจะเอาไปกินกับเหล้าไว้ Billy ไปกินเด้อ จะโกะนี่ เขาจะบ่กินเลย อยู่ทางฝั่งไทยบ่ฮู้ว่าเพิ่นกินหรือบ่ครับทุกคนนี่ดูนี่
ดมเบิ่งดมหอมหอมปากมัน
เมื่อก่อน Billy เป็นคนที่ชอบแต่งรถนะทุกคนนี่ โครงรถเก่าของ Billy อยู่ฝั่งนั้นชอบแต่งรถ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งเบิ่นหมางก่อนว่าโอ้เพื่อสิหมางสิคนไปกับบ่ง่ายทุกคนเพื่อสิขามไปได้คลิปนี้ก็จะบ่มีเนื้อหาปานใดเนาะแต่ว่าจะพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะบ้านแล้วก็เฮียงของ Billy ประมาณนี้แหละนี่นะอยู่ทางหลังไงพี่ทุกคนโอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งโอ้ช่างเพิ่นหมางอย่างเดียวเนาะไปประกอบพร้อมเลยบ่ช่าง มั่งมั่งแล้วประกอบเรียบร้อยบ่นี่ฮะจ้างมาเช้าพันเพื่อนพี่น้องเอ้ยเบิดมือมื้อนี้ทั้งหมางทั้งประกอบเบิดมือ
อย่าถ่ายเขาไม่หน้าเขาเลย
<laughs> ชาวพันเขาอยากจ้างจะไล่คนจะได้ชาวพันก็เป็นเงินไทยเท่าไหร่ประมาณเจ็ดสิบบาทเออ
เศร้าพันนี่ก็ไล่เป็นเศร้าเศร้าพันดอลลาร์เลย
ชาวพันดอลลาร์คุณโอ้ตัว
เศร้าพันกีบเลย
โอ้ยชาวพันกีบ
เช่าพันกีบยังไม่เป็นไรวะ
เออทุกคนต้องลืมไม่แปะหรือยังทั้งหมดซุ่มนี้นี่บ้านเก่าเดี๋ยวจะพายางเลาะเบิ่งก่อนแป๊บนึงต้องเอาไม้ขามไปได้มื้อนี้น่าลืมเอาหนามมาให้กิน
นี่
เสา
ฉันจะไม่ได้ใช่คอยจะคอห่างรถจะคอยซื้อจากรถก่อน
ห่างตัวใด
นี่ห่างตัวนั้น
รถสปาร์กนะ
อ่ะ
จักรถยักรถยังอันนี้รถเก่าของ Billy ที่ Billy ชอบแต่งรถมาก่อนทุกคน
ของคอยมันชันแล้วมันยาก
ห่างรถสปาร์กนั่นแหละถือป่ะถือกันบ่ถือหน้าบ่ขู่
ฮะ
บ่ถือ
เป็นเพื่อนเถอะจับมันเลยเอาจับมันเถอะ
บ่ถือ ใส่เบิ่ง
ถือ
คันถือก็เอาคันบ่ถือส่งค่อยคืน
เออ
เด้ทางอันนี้เก่าก็เก็บไปบ่ได้เบิดซ้ำ
เพราะคันว่า ยังเจ้ายังเยอะใช่เสีย
จักแหละย่านมันมีแนวเฮ็ดมือนะเฮ็ดเป็นแต่งเป็นวิบากแต่งเป็นอะไรสักให้
จักจักเรื่องให้หน้าเลยใน
ใช่
สนิทบ่
อันนี้ฮะ
ห้างสนิท
อันนี้แหละรถรุ่นเก่าที่อันเพิ่นมาขี่รถยังแรงๆกันเด้ปองรถนั่น เอ เค อาร์ ยังสักอย่างแหละ เอ อาร์ ยังแหละบ่แม่นคันใหญ่ๆเด้แบบคนไทยเขามาขี่แต่งกันเด้รุ่นเก่าอ่ะรถรุ่นเก่านะโอ้ทุกคนเพื่อสิแหละพอแห้งพอพอพอเฮาสิค้นใหม่ข้ามไปฝากพวงเบืองพุ่นกับพอแห้งทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้สิพาย่างลงไปลงมาแถวบ้านแหละบ่ได้ไปทางใดไปเลยก็โอ้ยโควิดทุกคนครับไปไสก็ไปบ่ได้เนาะโอ้ยเอ๊ะจะโกะจะโกะ ปลดอันนั้นออกทุกคนปลดเอียง โอ้ยพี่เด้ทุกคนเฮือนหลังนี้ก็ยาวๆต่อออกมาตะกี้อยู่กันหลายคน แต่ว่าเฮือนพังหมดแล้วเฮือนหลังนี้พี่น้อง ถ้าว่า Billy บ่ได้เฮ็ด YouTube ก็โอ้บ่ได้ข้ามไปอยู่ฝั่งนั้นพอแห้ง ป่านนี้ก็ยังอยู่พี่ไอ้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮ็ด YouTube Billy ได้เงินแน่มีผู้สนับสนุนแน่ก็เลยข้ามได้เงินไปอยู่ฝั่งนั้น บางแน่มันดีดทำนะพนวาย อืมอันนั้นอันนั้น เออ อ่ะทุกคน
หักแล้วนะยาวไม่ปกติเอา
ไม่อันนี้ไปฮักนี่
สิแล้วแล้วได้ทุกคน มั่งเราเข้าภารกิจมื้อนี้ สร้างเพิ่นมั่งแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย หันใจนำเกือบบ่ทัน สร้างได้หันใจนำบ่ทัน
บ่ได้อยู่เลย
บ่ได้อยู่เลย เออเพิ่น เพื่อสิเอาขามน้ำไป อ่า เออเป็นเนาะสร้างเพิ่นเฮ็ดพี่น้องแป๊บเดียว
จ้างหมูลอยติ
เนาะสิขุดยังพุ่นวาย
เอาละเช้าเลยเด้
โอ้ยจะมั่งตัวนี้ก้อนเช้ามันเช้ามันโยกเอาก็ได้โยกเอา โยกเอาเทละตัวเทละมันก็ลงแหละ
อย่ามันพักอย่ามันปีนฟึด
ทุกคนคือต้อง มั่งเอาก่อนจังหลมเสาลง มั่งเหล่าเขาเจ้านายก็เขาขึ้นเหล่าแล้วพี่น้องเอ้ย เขาขึ้นเหล่า อืม เขาขึ้นเหล่าเห็นเจ้าเธอเดียวเพิ่นว่า มันเป็นอันคำมันอีหยังว่า คำติดปากที่เห็นหลายคนก็จะเว้าแน่นอนบ่คุณเนาะ สิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวางมายามมังเพิ่นว่าหยังก็ บัดตะเขาขึ้นเหล่าจังเห็นเจ้าเธอเดียวเพิ่นว่า เสามันอันนี้เพิ่นพังเสาโบราณเพิ่นจะพังตะกี้พี่น้อง ให้น้องตากล้องไปขุด
คิดเอา
ขุดข้างเดียวปองขุดข้างข้างลุ่มข้างลุ่มนะขุดข้างลุ่มแล้วก็ยู่ลงเลยโลด
ข้างนี้
เออทางนั้นแหละขุดไปโลด สร้างมั่งเมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อยภาษาละเทิงเมื่อยแปลว่าอะไร เอียวบ่
เอี้ยวละแก
เอียวละแก
เฮ้ยเบิ่งเด้อไม้ทั้งถึงเด้อ
เอี้ยวเออเอี้ยวอะไร
ปองงั้นบอกก่อน
ละแกหันมือ
เอ้ยไม่ถึงถึงเลย
เอาลูก
เอาตัวนี้ก่อน
นะพูดอีกแล้วหนึ่งเต้ยเต้ยลง
เบอร์วางอย่าบอกนะพ่อนี่อยู่เช้าตัวนี้ลงก่อนนี่ ปองอยู่สองคนลงเลยนะฮะ
ละแกหันเหนื่อย เอี้ยว
ปอง
มือ
เบิ่งดินจนเพิ่งขึ้น ปึ๊บ ไปเลย โอ้ เรื่องแล่นทันไว้นะปองไปลักเป็ดเขาเจ้าได้เรื่องอยู่ดอก
หยุดหยุดเอ็มปลาหยุดปลายกตีนมาบ้านนี่
เหยียบเล็กตะปูว่ะ
เบิ่งไม้ตังหูเด้อ
ปองปอง
ไม้ตังหูเด้อ
บ่มันแม่นดอก
บออยู่ดันดันดันไปหน้าอย่างเดียวเลยปอง
เชมคุดเตยนะมันหลกแห้งอะไร
ปองปองนี่ อาเซียนนี่ไปขุดปอง
เชมเอาไป
ปอง
อันนี้ยา
หาไปขุดนี่
ยาแห้ง
อย่ามีแห้งดี
โอ้คนคนผู้เฒ่ามากินตัวนี้เนาะ เนี่ยทุกคนชอบกิน ชอบกินยังภาษาไทยเขาเขาเรียกว่าเก้าสิบป่ะ
อืม
คนห้องอะไร
ชูหลาน
โซล่าป่ะโซล่าเมลัย
โอ้ย
โซล่าเมลัย ประเทศไม่เมื่อยบ้านยังลิ้นนะฮะเนาะ ป้าโทเต็มจอกเต็มจอกฮะ ตอกตะปูถือกอยู่บ่มานี่
ถึก
ถือกอยู่บ่
เต็มเพียงถึก
เออยันว่าชั่นอยากตอกตะปูนั่นนี่
เฮงเฮงมันหัน
แองแกแองแกบ่ผิดพลาด
บ่ผิดพลาดเลยบ่
โอ้
เป็นว่ากินเหล้าแหละตอกตะปูบ่ผิดพลาด มึงได้ไม้โต๊ะนะ
ไอ้เจ้าพลาดกันนะขุดกันนะ โย่
เออลงนะ
อ่านี่นะตัวนี้พระปริตีออกคือนะ เนี่ย
มันมันง่ายเนี่ย มันไปใต้เช่เธอ กูนะนะ
อ่าพอไปตายเลย
บ่หูฮะ
นี่เลย
เจ้าหุ่นไม่ทิ้งโลด
แต่กล่องกินวะ
อย่าอย่ามีแห้งอ่ะ
ยามีแห้ง น้อยหนึ่ง
จับมือ
บางทีสัมผัสตะกล่องท้อเท่าน้อยหนึ่ง ตะกล่องเขายันเขายันไล่แล้ววันนี้ดมบัง
มูมูหันติ
ป้า อ่ากินว่ากินว่ายกยกยก ป้าตะกล่องเขาโอ้เจ้าทินเจ้าทานว่ะ
แล้ว
เจ้าทินเจ้าทานลายได้เมาได้เจ้าทินเจ้าทานได้ เออเออก้อยปูเออ เช็ดบาทนี่เออดีดเลยเด้อพี่น้อง อันนี้มันก็คือแบบว่าเพิ่นกินสั่งสรรกันเล็กๆน้อยๆเนาะเฮ็ดให้นี่เพิ่นก็กินกันเล็กๆน้อยๆบ่ให้ดราม่ากันเด้อพี่น้องคือความสุข ของ คนแถวบ้านเฮาเนาะก็จังซี่แหละพี่น้องเวลามีงานมีหยังเพิ่นก็กินพุ่นละจอกอ่าสองจอกประมาณนี้เนาะ
กินต้านโควิด
ติด <laughs> ต้านโควิดเออมันเป็นแอลกอฮอล์แล้วตัวนี้
อ้ายสั่งหามาน้ำแข็ง
ป้า เมาได้เจ้าทินเจ้าทานมันเจ้าเท่ลายผลนะ ป้าเพิ่นสิกินพี่น้อง กึบ ป้าโททุกคน ปุ้ยว่ามันกินน้ำแบบสี่ทุกคน อ๋อคลิปนี้เนาะกับบอยว่ากันเด้อพี่น้องว่าอีกเทื่อนึงเออคนบ้านเฮากันจังซี่แหละเพิ่นเฮ็ดอันนี้เพิ่นก็กินคือ Billy ว่าแหละ โอเคทุกคนเดี๋ยวเพื่อสิแล้วนี่ก็พอแห้ง เสียวขามน้ำเสียอีกโอ้ยไล่เติบพี่น้องไอ้มื้อนี้โอเคทุกคนตอนนี้ก็แล้วเด้อมางแล้วแล้วพี่น้องมื้อนี้
เทียมกับจก
ภารกิจมางเราเขาก็แล้วแล้วมื้อนี้ แต่ว่ามื้อหน้าจังสิได้คนเนาะ ใหม่อีกแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมาซอยมางซื่อแล้วแล้วพี่น้องเพื่อที่ตั้งก็โดนเติบพี่น้องเอ้ยมีเงินก็จังตั้ง ช่างช่างมั่งก็หน้าตาเจ้าก็พอแห้งเนาะ
ว่าปนหมวกใส่ก่อนเด้อ
เออเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งนำแน่หั่นบางเทื่อเอฟซี
กันผู้ใดมีงานรับจ้างเนาะ
เออครับจ้าง
เอองานมั่งบ่งาน
ผู้นี้หันมีลูกพระแพทย์ได้เฮาเคยออกคลิปไปเทื่อหนึ่งได้พี่น้อง
เออ
นี่น้องผู้นี้น้องใบตาลนี่อยู่บ้านฟังเซบางนี่ครอบครัวยากจนคือกัน เออเป็นอะไรลูกเจ้าใหญ่หรือว่าจักปีแหละ
โอ้ยใหญ่แล้วปีปลายเลย
ปีปลายแล้ว
อืม
โอ้ เดี๋ยวเขาจะไปหาเจ้าอยู่เฮือนนี่ก่อนบ่มีคลิป
อ่า
สิไปหาเจ้าอยู่เฮือนอยู่ ถ่ายคลิปเพิ่นเพราะอยากสงสารลูกเพิ่นสองคนพี่น้อง เฮ็ดหน้าอยู่บ่เจ้ามีหน้าเฮ็ดอยู่บ่
โอ้เฮ็ดดอก
เออมีหน้าเฮ็ดอยู่เนาะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่ากุ้มกินบ่ เขา
อิงตามพ้นผ้าเนี่ย
นี่อันนี้บอกความจริงเลยพี่น้องก็คืออินตามพ้นฟ้าถ้าไปได้พ้นฟ้าดีก็กุ้มกินเนาะ
เออ
ถ้าไปได้พ้นฟ้าบ่ดีก็บ่กุ้มกินเนาะ
คือปีกายนี่ สิบแปดชอบ
เบิดปีหั่น
เออ
กุ้มกินบ่
มันสิไปกุ้มติ
<laughs> คนในเฮือนจะคนคนในเฮือนเจ้า
หกคน
ลูกลูกแฝดก็สองเนาะ
อืม
ลูกผู้นี้ก็เป็นสามแล้วก็
สาม
เล่าก็เป็นสี่เมียก็เป็นห้าหกถึงไม่เฒ่า เออ หกคน อ่าโอเคทุกคนมื้อนี้เพิ่นก็มาซอยเนาะแล้วซอยหมางเหล่าเขาจนแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ไม้ก็กองไว้นี่ไว้นี่เนาะ อันนี้เป็นเฮือนที่เฮาอยู่พี่กายนี่เฮายังอยู่นี่อยู่ได้พี่น้องเออยังพากันนอนอยู่นี่แหละพี่กายนี่แต่ว่าน้ำท่วมเนาะพวกเฮาก็พากันย้ายไปพุ่นเบิดพี่น้อง ย้ายไปอยู่ฝั่งพุ่นหมดเลย ภาคบักเซบางพุ่นแต่ว่าบางบางครอบครัวก็ยังอยู่อยู่
เพราะว่า เพื่อนตัวนี้มันถึกทางน้ำรถนี่
อืม
กันน้ำท่วมมันพรีรถ
ไหลไปเลย
เออ
ตื่นขึ้นมาพี่น้อง
รถนั้น รถสองคันบดบ้านเดียว
รถไทยนี่บ่
โอ้ยคันเดียวก็หมด
คันเดียวกับเบิด
บดบ่
เจ้า
มันไม่ได้ลายเท่าแต่ไม่เช่นนี่กับช่างกะชีกับไม่ตัวน่ะ
อืม โอเคทุกคนก็คือ
เจ้า กับปะอัน
มื้อนี้ก็สิได้จบคลิปแต่เพียงส่ำนั้นเนาะถ้าหากว่าผิดพลาดจังใดหรือ Billy เว้า พูดไม่ถูกนะครับก็ต้องขอโทษด้วยลืมเว้าภาษาไทยซ้ำบางหันนี่แน่เห็นบ่ <laughs> ก็โอเคพี่น้องก็สิได้จบคลิปแต่เพียงส่ำนั้นมื้อนี้ก็พามาเบิ่งหมางเหล่าเขาแล้วก็บ้านเก่าเนาะอยู่ทางฝั่งนี้เออ
<laughs>
น้องแต้ว บ่ได้เมาเหล้าติ ป้อหยินไปจอกนึงใหญ่ๆงานเพิ่นเมาเลยพี่น้องเอ้ย ไปตาน สบายดีเพิ่นนะ สบายดีนมมือนมมือสบายดีเพิ่นมอม
สบายดีนี่แหละ
นี่
เออสบายดีเออ ถ้าถ้าสบายดีเพิ่นนะ
สวัสดี
เอออ้าวพ่อคุณพ่อสบายดีนะ
โอ้ยสบายดีเนาะ
สบายดี เออสบายสบายดีเด้อสบายดีเนาะ
เออสบสบายดีเด้ออยู่ดีมีแฮง
เออ
ถึกหวยเลยเลขเด้
เออถึงไว้แล้วเลยอ่าสบายดีพี่น้อง
ท่านผู้ชม
<laughs> บ๊ายบาย
ท่านผู้ฟัง
ไอ้ลูกแต้วเจ้าผู้ใหญ่สบายดีเพิ่นบัตรงามๆอยู่เมืองนอกเมืองนา
เอา สบายดีเด้อ
เออ
เออให้อยู่ดีไม่แห้ง
นี่
เออ
ให้ผ่านโควิด
เจ็บเออเจ็บเจ็บจะได้ใครจะถึงให้ผ่านโควิดเด้อทุกๆคนเด้อทั่วประเทศไทยประเทศลาวให้ ผ่านไปได้ด้วยกัน
ผ่านไปได้ด้วยกันเนาะอ้าวสบายดีพี่น้อง
สบายดี